สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 11 พฤศจิกายน 2564 นะคะ วันนี้พี่บุญชนะก็ได้นำรถแมคโคร มาตัดหญ้า อันนี้เขาเรียกว่าหมู่ 17 นะคะ หมู่ 17 บางเกลือค่ะ ได้นำแมคโคร เป็นแมคโครที่ตัดหญ้านะคะ มาตัดแปลงที่จะเข้าไปแปลง 3,800 ของเรานะคะ ปรับปรุงถนนแล้วก็ตัดหญ้านะคะ พี่บุญชนะเป็นคนขับเองนะคะ ขับเองตัดเองนะคะ ถนนก็พี่บุญชนะก็พัฒนาเรื่อยนะคะ ประจำแล้วก็มีหลุมมีบ่ออย่างนี้นะคะ พี่บุญชนะสั่งลูกน้องไปเอารถไถมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะปรับปรุงตรงที่ว่าเป็นหลุมเป็นบ่อด้วยเนาะ นี่ค่ะ พี่บุญชนะขับเองนะคะ